ร้านKawip Shopมีบริการแมปต่างๆ อันนี้เช่นไอเมะเวนกา Blox Fruits ID ไก่ตัน หรือว่าเป็นแบบตกปลาเบ็ดตึงๆ หรือว่าจะมีพวกไอเทมในเกมเช่นหิน enchant ก็มีเช่นกันนะครับผมก็เอาไปซื้อกันได้นะฮะแล้วก็มีบริการรับเติม Robux ด้วยนะครับผมเป็น ID Pass นะครับปลอดภัย 100%แล้วก็มีบริการรับกด game pass ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ซื้อไอเทมเนี่ยก็อย่าลืมทักเพจไปด้วยละกันนะครับผมนะส่งเร็วทันใจแน่นอนเลยครับลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะ โยก็สวัสดีทุกคนเราอยู่กันแบบที่มีชื่อว่า Nam Piece นะครับผมวันนี้นะครับเราก็มาเล่นแมปนี้กันก็มีคนขอมาก็ ขอมาเฉยแต่ไม่รู้กูทำอะไรเข้าใจแบบพี่ครับเล่นแบบนี้เหรอครับ แล้วมึงให้กูเล่นอะไรอ่ะน้อง <laughs> ผมเลยคิดคอนเทนต์แบบว่าเลยไปหาอะไรทำก็คือผมไม่เห็นหน้าแมปมันเป็น Sung jin woo นะ ผมก็เลยหาวิธีทำซองมาก็คือตัวนี้นะครับนี่คลิปนี้ก็จะมาทำ สอนทำซองกันก็คืออันนี้นะครับนี่เขาทำมาไม่กี่เลยเรียบร้อยแล้วนะครับมา ก็มาเรามาลองกันนะครับ <laughs> ใส่ชุดแอตตาจะถือดาบซองไอ้เหี้ยโคตรเท่นะครับมาลองกันก่อนนะเดี๋ยวผมเข้าไปสอนทำนะมาลองที่ skill แรกเลยผม skill Z ประมาณนี้นะครับนี่ มีองค์มีแอคซะด้วยก่อนค่า skill X ก็ที่อะไรอ่ะดมมันอ๋อ เหมือนจะแบบเกิดอาการ ping เล็กน้อยนะskill C คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เชี่ยแม่งเสกลูกน้องมาได้ด้วยก็เจ๋งไหนลอง skill V ไปเปิดเมนูเลยไอ้น้อง เฮ้ย แบบเท่นะเว้ย เท่นี่คือ skill ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะ skill เนี่ย เท่จัดดู เฮีย โคตรเวอร์ ตายเลย เหมือนจะเปิดโหมดได้ปะมันเลือกเพิ่มวะ50 ล้านเลยเหรอพี่ใช่ไหมมันเป็นการเปิดโหมดปะ เหมือนจะเลือกผมจะเพิ่มไว้นะคุณดูเมื่อกี้มา11 ล้านขึ้นมา50 ล้านเลยนะโอ้โห เลือกเพิ่มเยอะจัดนะอ่ะ มาเราสอนทำกันนะผมนะสิ่งแรกต้องการนะครับก็คือชิ้นนี้เลยผมนี่ mana stone ก็คือหิน mana ก็คืออันนี้นะครับก็ตีหาจากพวกนี้ไปเลยนะครับผมแนะนำว่าเก็บมาเยอะๆเลยก็ยิ่งดีเพราะว่ามันเอาไปเสกบอสด้วยก็เก็บมาเยอะเลยนะอ่ะแล้วก็ขออีก2ชิ้นนะครับผมก็ให้ทุกคนตามมาเลยนะครับไปที่ ทุกคนจะเกิดก่อนแรกก่อนนี้นะในขณะผมนะให้เรานะครับ ถ้ามองจากเกาะแรกเนี่ยก็คือหันมาทางขวาครับนี่หันมาทางขวานะครับ หันมาทางขวาเสร็จเนี่ยก็ตรงไปเลยผมจะเป็น เกาะปราสาทเดี๋ยวจมไอ้เหี้ย <laughs> คือจม ไอ้ครับก็เป็นเกาะปราสาทตรงนี้นะครับผม น่าใช่มั้งใช่เกาะปราสาทตรงนี้นะครับ แล้วก็เราเข้าไปเลยนะครับ แต่ว่ามันต้องเข้าในปราสาทนะ เดินรอบๆนะ เดินมาตรงนี้นะครับ เดินมา นี่เลยนะครับ ทุกคนก็เห็นประตูวาร์ปนะครับ อยู่นี้ก็เข้าไปเลยนะ ปึ๊บนะครับ แล้วเราก็เอา mana เนี่ยนะครับนะ เอา mana จากการเราตีมอนเกาะอีเวนต์เมื่อกี้มาเสร็จตรงนี้ครับ ก็จะมีบอสเกิดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวผมเสกทุกตัวแล้วกันนะ ฟาร์มไปค่อนข้างบึ้มเลย <laughs> เยอะจัดเลย เขาเสกไปเลย โอกาสออก 1% นะ เราต้องหาหัวนี่นะครับ นี่หัวอีกิทนะ 1% นะครับ ก็ทำการตีไปเลยนะครับผมนะ แล้วดาบแอตตามาไงวะนะ <laughs> เดี๋ยวดาบแอตตากูมาไงอ่ะ ก็ตีไปเลยนะครับ เปิดโหมดอยู่นะ มันเลยตีไม่ออก ไปเร็ว โอ้ไม่น่ากด skill V เลยกู แต่ขอแรงๆแบบ one shot ตายได้ไหม โอ้ไม่ skill แม่งโคตรอลังการ แต่ไม่ one shot บอส แต่โอ้เศร้าอ่ะ <laughs> ไม่ one shot บอสเฉยนะฮะ เอา one shot นี่กูดาบแม่งโคตรเก่งอ่ะ แต่เพราะว่าแบบแต่ผมยังไม่สูงไว้แหละนะครับ อัพไปแค่นี้แหละนะ ยังไม่สูงเลย อันนี้ก็อัพเพิ่มมาหน่อย โอเค ประมาณนี้นะครับ ไป แล้วก็ขออีกชิ้นหนึ่งนะครับ ผมก็ให้เรานะไปเกาะเขาเรียกว่าเกาะอะไรนะ เกาะตึก เกาะตึกสีสีอ่ะ เขาเรียกว่าเกาะอะไรก็ไม่รู้นะ ไอ้ต่อเกาะตึกสีสีนั่นแหละนะครับ เอาใช้ไม่ได้นะครับ <laughs> เหมือนจะบั๊ก ก็เราไปเกาะข้างๆนี่เลยนะ จะเป็นเกาะสีสีนี่เนี่ย ตึกสีสีนี่แหละนะ ไม่รู้ว่าเกาะอะไรนะ เป็นเกาะอีเวนต์นะครับ ไม่เกาะอีเวนต์บอสนะ ก็ให้เรามาตีเลยนะครับ มันจะมีบอสซองเกิดตรงนี้นะครับผม นี่เลยนะครับ ก็ตีไปเลยนะ โอกาสออกที่ 2% นะ หามานะครับนะ ก็ตีไม่ยากหรอกนะครับ ดูทรงก็น่าตีง่ายกว่าเมื่อกี้แหละ เวลมันไม่เยอะมาก แต่หรือเปล่าวะ เวลก็พอกันนี่หว่า <laughs> เวลมันก็พอกันนี่หว่า เราถึกอยู่แล้วเนี่ย โทษทีเราถึกกว่าไง เราถึกกว่าไง โอเค เทจัด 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 เอาจริงนะคุณดู ผมไม่รู้ว่าดาบมันบั๊กหรือเปล่าเว้ย แต่ผมคิดว่าแอตตาแรงกว่า จริง ที่แอตตาไม่ดูแรงกว่าเยอะเลย <laughs> เหี้ย ไม่รู้ว่า damage bug หรือเปล่านะ แต่แอตตามันดูแรงกว่า เพราะแอตตามันตีแบบ 2ที่ตายอ่ะ จริง 2ที่ตายอ่ะ ไอ้ skill อะไรสักอย่างที่มันแบบปาดพื้นอ่ะ ไม่รู้ว่า bug หรือเปล่าอะไรแบบมัน2ที่ตายอ่ะ มันแรงจัดเลยอ่ะ แอตตา ก็อ่ะ อาจารย์แล้วได้ของครบ3อย่างก็คือหินสโตนะครับ เอ้ย mana stone นะครับ แล้วก็หัวอีกิตตรงนี้นะครับ แล้วก็ซองตรงนู้นนะครับ ก็เรากลับมาทำที่เกาะอีเวนต์ได้เลยนะ กลับไปเลยครับ แล้วก็อย่าลืมเตรียมข้าวหัวไปด้วยนะครับ แท็บประมาณ 45M นะ ข้าวหัวก็ไปนั่ง AFK บอสอะไรก็ได้แล้วแต่นะ ไหวตัวไหนก็ตัวแหละนะครับ นะ ก็ไป AFK นะครับ แล้วก็มาทำไปเลยนะครับ นี่เลย ใช้ค่าหัว 45M นะครับ แล้วก็ของจากบอสซองนะครับ หัวอีกลิตแล้วก็มานาสโตรนะฮะ ก็ทำไปเรื่อยๆก็จะได้ดาบมาแล้วแบบนี้นะครับ ใช่ แค่แหละนะครับ <laughs> เอาล่ะคลิปนี้ก็เอาเพียงประมาณนี้แล้วกันใครชอบฝากกดไลค์ตามให้กันด้วยผม บ๊ายบายครับคนดู จุกด้วยน้องรัก